อยู่เวทีก็ดี นะครับ
กราบคารวะเจ้าพ่อหลักเมืองนะครับ สวัสดีพี่น้องทุกท่านนะครับ สวัสดีพี่ๆตำรวจและสันติบาลทุกๆท่านนะครับอ่า อ่า <laughs> มารยาทดี <laughs> คืออย่างนี้เหลือใจจริงๆ พี่น้องครับ กับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นที่สภาเขากำลังทำการซ้ำกันยันเช้านี่แหละ มันล่อกันในคืนฮาโลวีน คืนปล่อยผี เสือกมาคึกกันตอนคืนวันฮาโลวีนโอ้โห ผีหาซาตานเข้าสภาหมดเลยประมาณว่ามหามารทั้งหลายรวมนั้นเพื่อสนองตัณหาของคนคนเดียว มันเป็นเรื่องน่าเศร้ามาก สิ่งที่ผมอยากจะบอกนี่ก็คือว่า ถ้าสิ่งนี้เกิดขึ้น หลักคุณธรรมหลักนิติธรรมในบ้านเมืองมันจะทำยังไง พี่น้องทั้งหลายใครที่เล่น เฟซบุ๊ก เล่นสื่อออนไลน์ คุณเห็นไหมที่เขาแชร์กันน่ะที่เป็นภาพของการ์ตูนเป็นเด็กนักเรียนน่ะเขาเขียนถึงคุณครูคุณครูครับ ถ้าวิชาที่ติดศูนย์ ติดรอติดมผ ติดมส ผมขอนิรโทษกรรมได้ไหมครับ เรื่องใหญ่กว่านี้เขายังทำเลย เพื่อความปองดองระหว่างศิษย์กับครู นี่แหละคือเป็นสิ่งที่ทำให้ บรรดาสถาบันการศึกษาต่างๆเกิดอาการอึ้งกิมเก คิดทำอะไรไม่ออกเลยว่าต่อไปนี้กูจะสอนลูกศิษย์ลูกหายังไง ความดีความชั่วความถูกต้องอะไรบ้างกูจะบอกลูกศิษย์กูยังไง สถาบันที่สอนนิติศาสตร์ สอนกฎหมายสอนรัฐศาสตร์มันจะบอกลูกศิษย์มันยังไง เด็กมันก็จะจำว่าต่อไปนี้กูทำเชี่ยทำหาอะไรก็ได้ถ้ากูมีอำนาจขึ้นมากูก็จะเขียนกติกาเพื่อให้กูพ้นผิด ติราชเกิดอาการเงียบอยู่พักหนึ่งพอโดนเหน็บโดนกัด ทนไม่ได้ออกมา วันนี้มหาลัยบูรพาแถลงการ มมสแถลงการ ศิลปากรเชียงใหม่ขอนแก่นแถลงการ คัดค้าน ถามว่า ราชภัฏร้อยเอ็ดอยู่ไหน อยู่ไหน คุณก็มีสอนรัฐศาสตร์ คุณก็มีสอนนิติศาสตร์ ภาควิชานิติรัฐศาสตร์ คุณจะยังไง เฉยไม่ได้นะเฉยไม่ได้นะครูบาอาจารย์ถ้าอาจารย์ในสถาบันที่ผมพูดถึงสองแห่งนี้ท่านนั่งอยู่นี่พรุ่งนี้คุณต้องกลับไปถล่มอธิการบดีคุณนะที่นายกปูเขารับตำแหน่งแล้วเมื่อตอนหาเสียงเขาพูดว่าดิฉันจะไม่ทำอะไรเพื่อช่วยพี่ชายค่ะ ใช่เปล่า วันนี้คุณก็ไม่ช่วยหรอกแต่คุณปล่อยริ้วล้ออีกสามสี่ร้อยตัวทำการช่วย ทั้งทั้งที่คุณอยู่ในฐานะที่เหนือเขามีอำนาจสั่งเขาได้แต่คุณ มันอาจจะไม่ได้สั่งหรืออาจจะมันไม่มือมันอาจจะสั่งแต่เขาไม่ฟังก็ได้เพราะไอ้คนฟังร้อยสิบคนในสภามันจะเขียนกฎหมายถ้าเปรียบนะ เปรียบเหมือนกับให้ของเหม็นเป็นของหอม จะเขียนกฎหมายขี้กลายเป็นทอง รับไม่ได้ครับรับไม่ได้ด้วยความเคารพท่านผู้ทรงเกียรติ <laughs> ท่านผู้ทรงเกียรติที่เคารพครับผมในฐานะประชาชนคนหนึ่งผมทนไม่ได้กับ ไปฝากที่บ้านเนี่ยไก่ย่างบ้านสวนอะไรเนี่ยเขียนไปหาเลยนะแกอยู่ให้แกรับกับมือไม่อยู่ให้ภรรยาท่านรับถ้าภรรยาท่านไม่อยู่ฝากลูกน้องท่านรับก็ได้เขียนไปเยอะๆเขียนไปเยอะๆเขียนไปเยอะๆเป่า